เมื่อนายณัฐพลจัดทำวิทยานิพนธ์และผลงานโดยใช้เสรีภาพทางวิชาการอาจารย์ไชยันต์ย่อมมีสิทธิทางวิชาการหรือโต้แย้งนำเสนอต่อสาธารณชนได้ไม่ว่ารูปแบบใดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อความเป็นธรรมต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ยิ่งมาจากสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันซึ่งหลายๆเรื่องเป็นการปลูกฝังด้วยข้อมูลเท็จจากหัวเชื้อที่บิดเบี้ยวอย่างนายณัฐพลใจจริงซึ่งจริงๆแล้วท่านผู้ชมต้องโดนถอนปริญญาเอกจากจุฬาส่วนอาจารย์ไชยันต์ทะลึ่งไปตั้งฉายาแกว่าแกเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายไม่ใช่แล้วครับท่านผู้ชมอาจารย์ไชยันต์เป็นคนดีและคนกล้าคนสุดท้ายของจุฬาซะมากกว่า คุณณัฐพลใจจริงซึ่งผมเคยฉีกหน้ากากออกมาให้ท่านฟังแล้วว่าเป็นคนที่สมควรได้รับการยกเลิกวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกเพราะว่าลงข้อมูลไม่ชัดเจนไม่ตรงต่อความเป็นจริงคุณณัฐพลใจจริงนั้นฟ้องคดีข้อหาหมิ่นประมาทให้กับอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ศาสตราจารย์ดร.ไชยันต์ชัยพรภาควิชาปกครองคณะรัฐศาสตร์คือกล่าวหาว่าอาจารย์ไชยันต์นั้นโพสต์ข้อความหลายอย่างผ่าน Facebook ตัวเองต่างกรรมต่างวาระทำให้นายณัฐพลนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงฟ้องคดีอาญามาตรา326 328เรียกค่าเสียหายอีก1ล้านคดีนี้ก็สู้กันมาในศาลจนกระทั่งวันอังคารที่5มีนาคมศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาคดีที่นายณัฐพลใจจริงฟ้องอาจารย์ไชยันต์ศาลพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมศาลเห็นว่าเมื่อนายณัฐพลจัดทำวิทยานิพนธ์และผลงานโดยใช้เสรีภาพทางวิชาการเพราะฉะนั้นอาจารย์ไชยันต์ในฐานะประชาชนทั่วไปย่อมมีเสรีภาพในการเห็นต่างจากเนื้อหาและข้อความผลงานนายณัฐพลเช่นเดียวกันศาลพูดต่อนะฮะข้อเท็จจริงปรากฏอาจารย์ไชยันต์เป็นหัวหน้าโครงการงานวิจัยดำเนินการวิจัยผลงานต่างๆของนักวิชาการจนตรวจพบจุดบกพร่องในวิทยานิพนธ์นายณัฐพลและอาจารย์ไชยันต์แจ้งไปยังบัณฑิตวิทยาลัยว่ามันมีข้อมูลผิดที่นายณัฐพลอ้างอิงในวิทยานิพนธ์บัณฑิตวิทยาลัยมีระงับคำสั่งเผยแพร่วิทยานิพนธ์ฉบับดังกล่าวตั้งแต่ปี 2562 แต่ที่สำคัญคือนายณัฐพลกลับนำเนื้อหาที่มีจุดบกพร่องดังกล่าวไปเขียนหนังสือผ่านสำนักพิมพ์ท่านผู้ชมเดาออกใช่ไหมฟ้าเดียวกันตีพิมพ์เปิดเผยแพร่สู่สาธารณชนนี่คือศาลพูดอาจารย์ไชยันต์ในฐานะประชาชนทั่วไปย่อมมีสิทธิตรวจสอบว่าเนื้อหาในบทความหรืองานเขียนดังกล่าวถูกต้องหรือไม่แม้ไม่มีหน้าที่โดยตรงในการตรวจสอบวิทยานิพนธ์ของนายณัฐพลหรือแม้แต่อาจารย์ไชยันต์จะไม่ได้รับผลกระทบจากเนื้อหาในวิทยานิพนธ์หรือบทความหนังสือนายณัฐพลก็ตามยิ่งไปกว่านั้นศาลท่านพิพากษาว่าอาจารย์ไชยันต์เป็นนักวิชาการซึ่งมีประสบการณ์และความรู้ความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบวิทยานิพนธ์ระดับบัณฑิตศึกษาเมื่ออาจารย์ไชยันต์ตรวจสอบแหล่งอ้างอิงโดยมีศาสตราจารย์ดร.สมบัติจันทรวงศ์มาเบิกความยืนยันถึงว่าอาจารย์ไชยันต์ได้ทำการตรวจสอบตามหลักวิชาการแล้วปรากฏว่าศาลได้ค้นพบว่าไม่มีข้อความที่นายณัฐพลเขียนจากแหล่งข่าวอ้างอิงอีกทั้งมีการตีความความเห็นโดยไม่มีข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริงอันมีลักษณะที่อาจารย์ไชยันต์เห็นว่าเป็นการบิดเบือนอาจารย์ไชยันต์ย่อมมีสิทธิทางวิชาการหรือโต้แย้งนำเสนอต่อสาธารณชนได้ไม่ว่ารูปแบบใด ช่นสื่อออนไลน์เว็บไซต์แอปพลิเคชัน Facebook เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบข้อความอีกด้านทั้งนี้เพื่อความเป็นธรรมต่อบุคคลที่นายณัฐพลได้กล่าวถึงผลงานโดยเฉพาะผู้ที่ล่วงลับไปแล้วไม่มีโอกาสโต้แย้งหรือให้ข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นท่านศาลพิพากษาตรงนี้สำคัญมากนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อความเป็นธรรมต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งนายณัฐพลเขียนถึงโดยไม่ปรากฏแหล่งอ้างอิงการโพสต์ข้อความของจำเลยอาจารย์ไชยันต์ตามฟ้องนับว่าจำเลยได้ทำหน้าที่อาจารย์ไชยันต์ทำหน้าที่ของบุคคลในฐานะปวงชนชาวไทยในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 มาตรา 50 วงเล็บ 1 รวมทั้งนับได้ว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือข้อความโดยสุจริตเพื่อความชอบธรรมติชมด้วยความเป็นธรรมอันเป็นวิสัยประชาชนย่อมกระทำให้ได้ปรากฏตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 329 วงเล็บ 1 วงเล็บ 3 อาจารย์ไชยันต์คือจำเลยจึงไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทตามฟ้องข้อต่อสู้ของจำเลยฟังขึ้นข้อเท็จจริงนอกจากนี้แล้วไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยพิพากษายกฟ้องนี่คือคำพิพากษาศาลอาญายกฟ้องอาจารย์ไชยันต์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาไม่เป็นเพียงแต่ชัยชนะส่วนตัวอาจารย์ไชยันต์ชัยพรซึ่งได้รับฉายาจากบรรดาอาจารย์และนิสิตคณะรัฐศาสตร์คณะรัฐศาสตร์จุฬาว่าเป็นไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายของคณะรัฐศาสตร์จุฬาถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม แต่ยังเป็นชัยชนะของผู้ต้องการทำความจริงในเรื่องคณะราษฎรคณะโจรการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 และความจริงเรื่องขบวนการปล้นสมบัติชาติที่ผมพยายามเอาข้อมูลมาเปิดเผยตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาด้วยท่านผู้ชมครับก็เพราะไอ้นักวิชาการบทความวิทยานิพนธ์หนังสือพวกนี้แหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาจากสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและนายชัยธวัฒน์ตุลานนท์หัวหน้าพรรคก้าวไกลมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเต็มตัวบิดเบือนข้อเท็จจริงสร้างหลักฐานอ้างอิงเท็จตีความให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมีอคตินั้นถือเป็นรากฐานในการปลูกฝังบ่มเพาะความรู้สึกนึกคิดของเด็กเยาวชนและนิสิตนักศึกษารุ่นใหม่ให้เติบโตมาเป็นคนที่ต่อต้านเกลียดชังสถาบันซึ่งหลายๆเรื่องเป็นการปลูกฝังด้วยข้อมูลเท็จข้อมูลที่ผิดพลาดอย่างที่อาจารย์ไชยันต์ชี้ให้เห็นความบกพร่องในวิทยานิพนธ์และหนังสือของณัฐพลใจจริงฟ้าเดียวกันนั้นผมเคยพูดมานานแล้วไม่ต้องพูดมาเพิ่มเติมอีกเจ้าของคือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตบรรณาธิการคือนายชัยธวัฒน์เป็นบรรณาธิการหนังสือขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อพวกนี้ก็เลยพิมพ์หนังสือซึ่งมีข้อมูลบิดเบือนข้อเท็จจริงไม่สามารถอ้างอิงได้โดยเฉพาะยิ่งข้อมูลของนายณัฐพลใจจริงคดีนี้นอกจากคดีที่นายณัฐพลหน้าด้านไปฟ้องอาจารย์ไชยันต์ทั้งตัวเอง ทำผิดเพราะไปอ้างอิงหลักฐานประวัติศาสตร์อย่างมั่วซั่วจนในที่สุดศาลยกฟ้องอาจารย์ไชยันต์ไปแล้วยังมีคดีหลักคดีหนึ่งที่หม่อมราชวงศ์นันทนารังสิตทายาทสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรได้ยื่นฟ้องนักวิชาการบรรณาธิการรวมทั้ง6คนฐานผิดละเมิดไขข่าวด้วยข้อความฝ่าฝืนความจริงเรียกค่าเสียหาย50 ล้านบาทจำเลยที่1คือนายณัฐพลใจจริงจำเลยที่2คือรองศาสตราจารย์ดร.กุลดาเกียรติบุญชูมิตรซึ่งเป็นที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์จำเลยที่3นายชัยธวัฒน์ตุลาธนบรรณาธิการหนังสือขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อปัจจุบันเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลจำเลยที่4นางสาวอัญชลีมณีโรจน์บรรณาธิการหนังสือขุนศึกศักดินาพญาอินทรีจำเลยที่5ห้างหุ้นส่วนจำกัดสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันจำเลยที่6คือนายธนาพลอิ๋วสกุลบรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันซึ่งจำเลยที่2นั้นนางกุลดาเกตบุญชูมิตรที่ปรึกษาวิทยาพลนั้นได้มาขึ้นศาลโดยนั่งรถเข็นมาหม่อมราชวงศ์ปริยนันทนาสงสารนั่งรถเข็นดูแลสุขภาพไม่ค่อยดีทั้งคำให้การของนางกุลดาก็เป็นประโยชน์หม่อมราชวงศ์ปริยนันทนาซึ่งเป็นโจทก์คดีนี้ก็เมตตาตกลงจะถอนฟ้องเฉพาะนางกุลดาแต่ไม่ได้ถอนฟ้องนายณัฐพลใจจริงจำเลย1และ2ท่านผู้ชมครับจากหัวเชื้อที่บิดเบี้ยวอย่างนายณัฐพลใจจริงซึ่งจริงๆแล้วท่านผู้ชมต้องโดนถอนปริญญาเอกจากจุฬาเพราะทะลึ่งเอาข้อมูลที่เท็จมาใส่ในวิทยานิพนธ์ของตัวเองวิทยานิพนธ์ของนายณัฐพลวิทยานิพนธ์ลวงโลกจับผิดได้หมดหลายสิบจุดมโนข้อมูลอ้างอิงขึ้นมาเองตีความประวัติศาสตร์ไปเองยังมีอ้างอิงข้อมูลไม่ถูกต้องอีกเป็นจำนวนมากจุฬาต้องถอดถอนปริญญาเอกนายณัฐพลออกซะส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาที่ให้นายณัฐพลไปสอนหนังสือผมไม่รู้คุณเก็บคนที่โกหกคนที่ลงข้อมูลเท็จในวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกนั้นได้ยังไงพวกคุณมีสติปัญญาแค่ไหนเนี่ยคณะกรรมการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาช่วยตอบผมหน่อยจุฬานั้นเป็นพวกใช้การไม่ได้พวกคุณไม่สำเนียกเลยว่าล้นเกล้ารัชกาลที่5และรัชกาลที่6ที่ก่อตั้งสถาบันของคุณหลังจากพระมหากษัตริย์บรมวงศาวงศ์ทุกพระองค์ต่างให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่100 กว่าปีแต่คุณนิ่งเฉยกับปล่อยให้นักวิชาการบ่อนทำลายสถาบันลอยหน้าลอยตาอยู่ได้หลักฐานชัดแจ้งอย่างนี้ส่วนอาจารย์ไชยันต์ชัยพรที่กล้าออกมาเปิดโปงเรื่องนี้แล้วต่อสู้โดยไม่เกรงกลัวต่อแรงกดดันนักวิชาการทั้งในคณะรัฐศาสตร์และแวดวงวิชาการภายนอกที่เป็นเครือข่ายพวก3นิ้วแล้วพวกคณะรัฐศาสตร์ทะลึ่งไปตั้งฉายาแกว่าแกเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายไม่ใช่แล้วครับท่านผู้ชมอาจารย์ไชยันต์เป็นคนดีและคนกล้าคนเดียวคนสุดท้ายของจุฬาซะมากกว่าถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม